สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะมือสองนะคะ เข้าไร่เข้าสวนก็ใช้งานกันได้นะคะ ราคาหลักหมื่นเท่านั้น สีสันดูสวยดูดีทั้งคันนะคะ สีไม่น่าเกลียดเลยค่ะทุกท่าน แต่ก็ต้องไปตามสภาพกันนะคะ เพราะว่าจะมีบางจุดค่ะที่มีตำหนิบ้าง มีบางที่ที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ลักษณะเน้นตามสภาพค่ะ เหมาะแก่การเข้าไร่เข้าสวนนะคะ เหมาะแก่การลุย การใช้งานหนักนะคะ รถกระบะ Nissan frontier king cab สามจุดศูนย์ zdi ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ราคานี้ซื้อใช้เข้าไร่เข้าสวนได้สบายค่ะ เกียร์ธรรมดา พวงมาลัยเพาเวอร์ เครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ รถยนต์ปี ศูนย์สอง สีสันตามสภาพนะคะ หน้าเดิม ท้ายเดิมค่ะ รถคันนี้ไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วมนะคะ เป็นรถกระบะเกียร์ธรรมดา เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี คัสซีสวยเดิม ไม่มีผุ ไม่มีดามนะคะ กระบะสวยค่ะ ล้อแม็กนะคะ และยางก็ยังดีทั้งสี่เส้นเลยด้วย ยางอะไหล่ยังอยู่ครบค่ะ แอร์เย็นภายในสะอาด กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ เครื่องเสียงมีฟัง เครื่องเดิม เป็นเครื่องดีเซล สามพัน ซีซีค่ะ ภาษีพรบปี หกแปด เอกสารมีครบนะคะ รถพร้อมขับกลับไปได้เลยนะคะ สนใจ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เงินสดนะคะ นัดดูรถได้ที่งามวงวาน สามสิบ กรุงเทพมหานคร โทรคุยติดต่อสอบถามหรือนัดดูรถนะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ใต้คลิปนะคะ นัดหมายล่วงหน้ากันด้วยค่ะ เพื่อความสะดวกและสบายใจของตัวท่านเอง แอดมินเพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้นเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ